ครับอันนี้เป็นปลาแคนดี้ของทางฟาร์มนะครับจะสีประมาณแบบนี้ครับ ทางฟาร์มก็จะคัดส่ง ครับในราคาตัวละ40บาทนะครับอันนี้ นะครับ สีประมาณนี้ครับไซส์ประมาณ 1.5 นะครับอันนี้ วันนี้เราจะทำการคัดปลาส่งกันครับส่งประเทศจีนกันนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวละ40บาทก็ส่งเป็นจำนวนนะครับ ประมาณนี้ ก็ท่านใดสนใจนะครับเอาไปขายต่อหรือเอาไปตั้งขายตาม หน้าเพจหรืออะไรเงี้ยครับหน้า Facebook อะไรครับ ทักมาได้นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ จะเป็นปลาแคนดี้แบบนี้นะครับ วันนี้เราจะคัดส่งประเทศจีนกันนะครับ ก็ ใครสนใจนะครับก็ทักเข้ามาได้นะครับตัวละ40บาทครับ แบบนี้นะครับ